และชื่อ The Return of Andaman มายังไงนะฮะคือเราก็มองว่าเนี่ย ก็คงไม่ใช่ภูเก็ตที่เดียวที่มีปัญหานะครับแล้วเราก็มี 6 จังหวัดที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มจังหวัดอันดามันระนองใช่ไหมฮะมี สตูลนะครับพังงาภูเก็ต กระบี่นะครับแล้วก็อะไรจังหวัดหนึ่งอะตรังอีกจังหวัดหนึ่ง6จังหวัดเนี่ยเราก็เลยมองว่าอยากจะโฟกัสภาพใหญ่ของอันดามันไปเลยนะครับแล้วก็เลยคิดว่าอยากที่จะเชิญส่วนราชการต่างๆมาช่วยกันให้ความคิดเห็น เราก็ทราบกันนะครับว่าเรื่องโควิดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบมากแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็สามารถจัดการกับเรื่องโควิดในเรื่องของชีวิตนะในเรื่องของชีวิตเราค่อนข้างที่จะเอาอยู่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบ ควบคู่กันไปก็คือว่าเอาชีวิตอยู่แต่เรื่องปากท้องก็ตามมาฉะนั้นตอนนี้มันก็เป็นความยากลำบากในการที่จะสร้างสมดุลของมาตรการ นะครับโควิดเราก็ต้องเอาไว้ นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเรามองเรื่องเศรษฐกิจมากเราก็อาจจะไปหย่อนเรื่องสาธารณสุขโควิดอาจจะกลับมาแต่ถ้าเกิดเราไปตึงเรื่องสาธารณสุขมากปากท้องจะว่าอย่างไรฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารให้เกิดความสมดุลที่เราวินวินเนี่ยนะครับอยู่ได้ก็คือโควิดไม่ระบาดแต่เศรษฐกิจก็ต้องอย่าให้ถึงกับกระทบนะครับฉะนั้นมันก็เป็นความยากลำบากอย่างหนึ่งในการบริหารงานนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า มีมาตรการของภาครัฐเนี่ยในการที่จะประคองอย่างช่วงนี้ถือเป็นช่วงประคองช่วงฟื้นฟูนะครับอย่างพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวเจาะลึกเลยก็จะเห็นมีมาตรการจากรัฐบาล ในเรื่องของเช่น ชวนคนไทยไทยเที่ยวไทยนะฮะเราเที่ยวด้วยกันนะครับออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ออกค่าโรงแรมให้ครึ่งหนึ่งนี่ยกตัวอย่างหรือมาว่า จ่ายครึ่งเดียวใช่ไหมฮะไปช่วยผู้ประกอบการซื้อนั่นซื้อนี่ก็จ่ายครึ่งหนึ่งหรือล่าสุดก็คือว่าช็อปดีมีคืนช็อปไปเลย 30,000 ก็มาเป็น claim tax ได้เลยเนี่ยก็เป็นมาตรการของรัฐบาลในการที่จะประคองเพื่ออะไรครับประคองเพื่อให้โควิดเนี่ยจบก่อน เพราะตอนนี้เราก็มีการคาดการณ์กันว่าโควิดเนี่ยน่าที่จะจบ อาจจะสมมุติเนี่ยโชคดีของคนในโลกก็คือต้นปีอาจจะเจอวัคซีนเอาอยู่ และหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย อาจจะกลางปีหน้าเศรษฐกิจอาจจะกลับมานับหนึ่งใหม่ คือออกจาก ICU อ่ะแล้วก็มาฝึกกันใหม่นะครับฉะนั้นเร็วๆก็ อาจจะสักประมาณสักปีหนึ่งฉะนั้นช่วงปีนี้เราจะ survive กันยังไงไม่ให้จมน้ำนะครับฉะนั้นมาตรการต่างๆของทางรัฐบาลเนี่ยก็คือต้องการที่จะประคองให้ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่ได้ แล้วก็เมื่อโควิดจบแล้วก็เป็นอีกมาตรการหนึ่ง นะครับฉะนั้นผมก็คิดว่าก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าในสถานการณ์การฟื้นฟูเนี่ยมันขาดตกบกพร่องอะไรเราควรจะเติมอะไร แล้วถ้าเกิดฟื้นฟูจบแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของอีกก้าวกระโดดหนึ่งละ เราต้องสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของการท่องเที่ยวกับประเทศ แพลตฟอร์มใหม่สำหรับการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดในอันดามันนะครับผมอยากจะเรียนทุกท่านเลยนะว่าผมมองว่า ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมีโอกาสเสมอ ผมจำได้ตอนผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนั้นปี 47 เนี่ยแล้วตอนนั้นน่ะมีเรื่องสึนามิเข้าที่ภูเก็ต นะผมจำได้ตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ท่านผู้ว่าท่องเที่ยวเนี่ยโทรศัพท์บอกผมบอกว่ามีพายุใหญ่ๆเข้าที่ภูเก็ตนะโทรไปบอกผมตอนสัก6 โมงเช้า เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงบอกเริ่มมีคนบาดเจ็บละพออีกครึ่งชั่วโมงบอกเริ่มมีคนเสียชีวิตละก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วผมก็บินกลับมาแล้วก็มาที่ภูเก็ตแล้วตอนนั้นท่านนายกก็เลยมอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นผู้
คือเราก็มองว่าเนี่ย
ดูแลรับผิดชอบการฟื้นฟูทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มจังหวัดอันดามันอันเนื่องจากผลกระทบเรื่องสึนามิ แล้วก็ผมยังจำได้เลยว่าพอจบสึนามิเนี่ย1 ปี เราได้จัดงานรำลึก1 ปีสึนามิ แล้วผมก็เป็นประธานจัดงานท่านนายกมอบหมายผมจำได้นะร่วมกับกระทรวงต่างประเทศทำไงแม่ ไปเอารายชื่อผู้เสียชีวิตเนี่ย 5,000 คนเนี่ยที่มาเสียชีวิตที่เมืองไทย แล้วก็กระทรวงต่างประเทศสถานทูตที่อยู่ประเทศนั้นเนี่ยไปเคาะประตูบ้านเลยไปเชิญ เขามาเที่ยวเมืองไทยมาเป็นแขกของรัฐบาล มาทั้งครอบครัวนะครับแล้วรัฐบาลก็ดูแลค่าใช้จ่ายเชิญเขามาแขกมาร่วมกันรำลึก1 ปีสึนามิ แล้ววันนั้นเนี่ย 5,000 ครอบครัวเนี่ยก็ปล่อยโคมไฟ 5,000 โคมเท่ากับจำนวนผู้เสียชีวิตขึ้นไปบนท้องฟ้า ผมจำได้นะตอนนั้น หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ CNN เนี่ยรายงานข่าว ถึงน้ำใจผมต้องการจะเน้นเนี่ยถึงน้ำใจของคนไทยว่าในช่วงที่เกิดสึนามิเนี่ยโอ้โหคนไทยเนี่ยไปช่วยผู้บาดเจ็บช่วยผู้ป่วยช่วยผู้เสียชีวิตบางคนไปถอดประตูบ้านมาแทนเปลสนามแล้วก็ไปอุ้มผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลเนี่ยภาพของน้ำใจของคนไทย ในช่วงที่เกิดสึนามิแล้วก็ภาพน้ำใจของคนไทยแม้ว่าหลังเหตุการณ์เนี่ยเรายังเชิญเขากลับมาแล้วก็มาทำพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็เลยเป็นโอกาสของภูเก็ตเป็นโอกาสของอันดามัน หลังจากนั้นเนี่ยภูเก็ตก็ยิ่งใหญ่เลยนะผมจำได้47เนี่ยตอนนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะแค่ 2-3 ล้านคนรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ถึงแสนล้านเนี่ยแต่จากปี47มาปี62ก่อนเกิดสึนามิเนี่ยจาก100,000 ล้านเป็น500,000 ล้านจาก 3-4 ล้านคนกลายเป็น10 กว่าล้านคนฉะนั้นเนี่ยท่ามกลางวิกฤตและมีโอกาสเพราะตอนนั้นมีน้ำใจของคนไทย เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะฮะผมว่าท่ามกลางโควิดเนี่ยมันเป็นวิกฤตก็จริงแต่มันก็เป็นโอกาสของประเทศไทยก็คือว่าตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองปลอดภัยเมืองไทยเอาอยู่เราไม่ใช่เป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วเรามีหมอเก่งๆเรามีระบบสาธารณสุขเรามีความร่วมมือของคนไทยที่มีวินัยในการที่จะปกป้องตนเองจากโรคภัยจากโควิดเนี่ย ฉะนั้นตอนนี้ผู้คนทั้งโลกเลยเวลาบอกว่าประเทศไหนที่ประสบความสำเร็จในการดูแลเรื่องโควิดคือประเทศไทยประเทศไหนปลอดภัยคือประเทศไทยประเทศไหนน่าอยู่ก็คือประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยคือตัวเติมให้กับประเทศไทยนี่คือโอกาสของประเทศไทยฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า40 ล้านคนเนี่ยเรื่องเล็กเลย ถ้าจบโควิดนะ นักท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยไปไม่รู้เรื่องเลย เพราะอะไรเพราะว่าของเก่าก็ดีอยู่แล้ว พื้นฐานดีอยู่แล้ว ความน่ารักอาหารการกินธรรมชาติความสวยสดงดงามของเมืองไทยเนี่ยโอ้โหตอนนี้มาเติมด้วยว่าความน่าอยู่ ความปลอดภัยนะครับฉะนั้นผมคิดว่าที่พูดอย่างนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านได้มีกำลังใจนะฮะช่วงเนี้ยเราช่วยกันประคองให้เราอยู่ได้นะฮะแล้วคาดการณ์ว่า1ปีจบเนี่ยวันนั้นเนี่ย เมืองไทยจะเปลี่ยนจะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งของเศรษฐกิจนะครับ เมืองไทยอาจจะเป็น second home ของโลก เมืองไทยอาจจะเป็น second office ของโลก เมืองไทยเป็นเมืองน่าอยู่แพลตฟอร์มการท่องเที่ยวอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเราเคยมีproduct มี content อย่างนี้ ต่อไปจะเป็น content เรื่องอื่นละนะครับเป็นบ้านหลังที่ 2 เป็นออฟฟิศหลังที่2นะครับเป็นเมืองเกี่ยวกับ เป็นเมืองเกี่ยวกับ health นะครับเมืองสุขภาพ medical hub ของโลก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสร้าง content product ใหม่ๆ ให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ฉะนั้นผมมองแล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเติบโตอย่างมากของประเทศไทยเนี่ยหลังโควิด ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่าเดี๋ยวเรามาคุยกัน ว่าในช่วงฟื้นฟูเนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ว่าทั้งสามท่านก็คงจะเล่าให้พวกเราฟังภาคเอกชนนะครับคิดว่าอะไรที่มันมีปัญหา ก็อยากให้ท่านช่วย present เราช่วยกันเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะเป็นแพ็กเกจว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกับจังหวัดภาคใต้ยังไง ในกลุ่มอันดามัน ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มองไปอีกช็อตหนึ่งว่าเมื่อกี้พอดีได้มีโอกาสนั่งคุยกับ ท่านประธานหอการค้ากับนายกสมาคมท่องเที่ยวภูเก็ตบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะมองไปต่อไปเลยว่าภูเก็ตอันดามันจะโตต่อไปอย่างไรหลังโควิดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นฟู แต่ช่วงที่เราจะโตต่อไปเนี่ยนะครับมันเหมือนกับ new platform เลย ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาช่วงเนี้ย นะครับในช่วงฟื้นฟูเนี่ยคิดอะไรถึงอนาคตของบ้านเมืองของเราต่อไปเลย นะครับว่าเช่นภูเก็ตยังขาดอะไร ยังขาด mass transit ขาด tram ขาดถนนจากสนามบินมานะหรือขาดการสร้างถนนจากป่าตอง ที่จะเจาะอุโมงค์อะไรที่ยังทำไม่จบนะครับหรือการแก้ไขปัญหาความคับคั่งของสนามบิน หรือการเชื่อมโยงภูเก็ตพังงากระบี่ ให้เป็นอันดามันจริง ๆ ด้วยโครงสร้างพื้นฐาน มีมอเตอร์เวย์มีรถไฟเชื่อม หรือจะเชื่อมระหว่างฝั่งอันดามันกับสมุยนะครับกับสุราษฎร์ให้เป็นย่านใหญ่ของการท่องเที่ยวของประเทศ หรือปัญหาเรื่องทรัพยากร เรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องขยะอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเราถือโอกาสเนี่ยนะครับในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แล้วก็จะได้เติบโตต่อไปนะครับฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ